ก็มันดูบ้านบ้าน
จะถ่ายเหรอ
ซัก ซักแล้ว เอาตากเอาตากนี้เนาะ
อ่านี่ เชิญดำ อันนี้อยู่บ้านบนดอยครับ
ไงเราตากผ้า ดี ไอ วาย เอ้า ไปไหนละ
อะไร
หาปลายผ้าไม่เจอ นี่คือผ้านวมใหม่ที่ไม้เพิ่งซื้อมา ต้อนรับ ต้อนรับเตียงใหม่
ไม่เห็นหน้าเลย
ไม่เห็นนะ ผ้านวมใหม่ที่ไม้เพิ่งซื้อมานะคะต้อนรับเตียงใหม่
เราอยู่กันที่น่านนะครับ
ใช่ตอนนี้เราอยู่กันที่น่านนะคะ บ้านห้วยโกนตำบลเอ้ยอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ไปดูปลาซื้อปลาดุกมาเลี้ยงเมื่อวาน
จริงเหรอ
หกสิบตัว
หรอ
อะไร
เธอซื้อกับพ่อมาเหรอ
ใช่เมื่อกี้เขามาทำหลังคาใช่ไหม
เอาเหรอ
เนี่ย
ไหนดูดิ ตัวน้อยอยู่ปะ
ตัวกระจิตนึงตัวสองบาท
ไหนอะไม่เห็นปลาสักตัวหนึ่ง
เรียกมันมาดิ
บ้าใครเขาเรียกปลา
เรียกดิ
ไหนอะเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเรียกแม่ดิเอ้ย เอ้ยเรียกแม่ดิเอ้ย
เอื่อยเลยเฮ้ย
อ้ายวะ
มาแล้ว นั่นมันปลาบู่ทอง นี่มันปลาดุก เมื่อกี้นี้เขาเห็นตัวนั้นเธอซื้อมากี่ตัว
หกสิบเดี๋ยวเอาไว้กินสิ้นปี
ไม่เห็นมีสักตัวนึง เอ้ยมันขุดดินหนีไปแล้วเปล่า
มันกลัวตัวเองขุดอะไร
เขาเสียงดังไปเหรอ
เป็นปูนนะ
ปลาน้อย สงสัยปลามันจะตกกระจายเขาอะ เดี๋ยวไว้รอมาดูตอนมันโตนะคะวันนี้ก็ให้เห็นบรรยากาศของบ้านโจนะคะตอนนี้นี่คือบ้านโจค่ะทุกคน อันนี้คือลานหน้าบ้านของเรานะคะ มาตามมาดูสิ แล้วก็มีเล้าไก่ นี่ represent มาก ปกติจะมีลูกเจี๊ยบออกมาเดินเล่นด้วยเนาะ
นี่ไงพ่อเอาขังไว้
แต่พ่อขังไว้ยังไม่ถึงเวลา
นี่ มายชอบกินไก่ฮะ มาทีไรก็ พ่อทำไก่ให้กินทุกที
ไก่ดำด้วยนะทุกคนหากินยาก
อืม กลัวละ
เฮ้ยตัวเองน้องกลัว
ตรงนู้นอีก หนูอีกเต็มเลย เต็มเล้าเลย
เป็นไก่ดำด้วยนะคะทุกคนแบบหากินยากมาก แล้วก็นี่คือร้านนั่นไงนั่นไงนั่นไงลูกเจี๊ยบไปดูดิ
ไปดูดิวิ่งไปดิวิ่งไปดิ
คนน่ารักเลยตัวเองเดี๋ยวอย่าวิ่งเดี๋ยวมันตกใจ
วิ่งไปดิ คนไม่ค่อยเห็นหรอ โน่นโน่นลูกเจี๊ยบ
ตัวเองดิแม่มันจะจิกเขาไหมอะ
โน่น
ตอนเด็กๆเขาเคยโดนไก่วิ่งไล่ตีเลย
น่ารักเขาชอบเอามาเล่นนะตอนเด็กไก่น้อยฮะ
เฮ้ยดูดิน่ารักอะ
เพราะมันน่ารักไงไก่เล็กอ่ะ
มันน่ารักมากเลยมันตัวแค่นี้ทุกคน มายไม่ค่อยได้เห็นไก่เล็กอะ แล้วว่าตอนนั้นนะเวลาแบบตอนเย็นนะเขาจะมาเดินตรงนี้พ่อกับแม่จะให้อาหารแล้วมันก็มากับแม่มันตุ๊กตุ๊กตุ๊ก โคตรน่ารักเลย โอเคค่ะอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดอยากดูส่วนไหนของบ้านอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะอันนี้คือ ใหญ่มากเป็นไง เอาไว้นั่งเล่น <laughs>
นี่ รถ
ใช่
เขา
นี่ บี วาย ดี คันนี้ขึ้นดอยได้นะคะ เดี๋ยวรอดูคลิปได้เลยว่าเราขับขึ้นดอยมากัน
ขึ้นได้อยู่แล้ว
ใช้ ใช้ยังไงบ้าง โอเคค่ะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดชอบคอมเมนต์แล้วก็เอ้ยชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มายด้วยนะคะ บ๊ายบาย